ผู้หญิงรายหนึ่งนะคะออกมาเปิดเผยว่ามีข้อความส่งมาแล้วก็บอกว่าเนี่ยแค่ไปกดไลค์นะก็จะได้เงินกลับมาเธอก็เลยรู้สึกว่าอุ๊ยมันได้ง่ายจังก็เลยหลงเชื่อสุดท้ายแล้วสูญเงินไปกว่าล้านบาท
ค่ะ โอ้โฮ เยอะมากเลยนะคะ
ถูกต้องเป็นอุทาหรณ์นะคะมาติดตามกันค่ะนางสาวคณิษฐานะคะมีอาชีพเป็นแม่ค้าออนไลน์อายุ ยี่สิบเอ็ด ปีนะคะได้ออกมาแสดงหลักฐานค่ะที่เป็นแชทที่พูดคุยกับมิจฉาชีพพร้อมมีสลิปโอนเงินจำนวน เก้า ครั้งความเสียหายเนี่ยกว่าล้านบาทโดยเธอได้เล่าว่าถูกมิจฉาชีพส่ง เอส เอ็ม เอส มาชวนให้ทำงานผ่านแอปพลิเคชัน TikTok
ค่ะ
อ่ามีการหลอกด้วยนะว่ามาทำ TikTok เธอมีรายได้สูงต่อวันประมาณ ห้าพัน เลยทีเดียว
โอ้โฮ เยอะอยู่นะ
มากกว่าค่าแรงขั้นต่ำอีกนะ
<chuckles> ค่ะ
นะหากสนใจเนี่ยให้กด add ไลน์ไปเลยทีนี้นางสาวคณิษฐาเขาก็อุ้ยน่าสนใจนะไม่เห็นจะยากอะไรเลยแถมยังได้ค่าตอบแทนสูงด้วยแล้วอีกอย่างหนึ่งเนี่ยเธอบอกว่ามันไม่ได้เป็นลิงก์แต่ว่าเป็นลักษณะให้ add ไลน์ไปพูดคุยกันก่อนก็เลยคิดว่าไม่ได้เสียหายอะไรหรอกก็แค่ add ไลน์ใช่ไหมมันไม่ได้เป็นลิงก์ที่ดูดเงินทีนี้ก็เลยไม่ได้เอะใจอะไรนะคะจากนั้นก็ทำตามขั้นตอนที่มิจฉาชีพบอกก็คือมีการกดให้ไปติดตามและกดไลค์ใน
ค่ะ
TikTok จะได้ค่าตอบแทนหนึ่งครั้งเนี่ยอยู่สิบบาท
ค่ะ
ถ้ากดหลายๆครั้งคูณสิบเข้าไป
ก็เป็นร้อย เป็นเท่าไรก็ว่าไป
ก็เยอะอยู่นะแต่ว่าจะมีค่าสมัครหนึ่งร้อยบาทค่ะวันแรกเนี่ยได้เงินอย่างแน่นอนเลยหกร้อยบาท
อืม
นะคะสมัครไปหนึ่งร้อยได้กำไรมาเท่าไหร่
ก็คือ ห้าร้อยเลย
อุ้ยก็ได้ห้าร้อยอุ้ยง่ายจังเลยนะคะทีนี้ก็เลยเห็นว่าเออน่าจะทำเป็นอาชีพเสริมได้นะคะวันที่สองก็เลยตัดสินใจว่าเออยอมลงทุนเพิ่มดีกว่านะคะโดยมีการโอนเงินไปให้มิจฉาชีพเนี่ย
ค่ะ
สามพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทคืออย่างนี้การที่เขาโอนเงินเนี่ยเขาจะถูกอ้างว่าถ้าสมมติว่าโอนเงินไปจำนวนนี้ก็จะสามารถทำ mission อื่นๆนะ
ได้เท่าไรอา
เออเพิ่มขึ้นทีเนี้ยก็เลยบอกว่าเอ้ยยอมโอนดีไหมก็หลักพันแต่ว่าถ้าได้ตอบกลับมาเนี่ยมันก็คุ้มอยู่นะ
ค่ะ
โดยทั้งนี้ค่ะก็อาจจะได้ภารกิจตอบแทนเพิ่มขึ้นทีเนี้ยพอจาก สามพันเก้าร้อย เนี่ยไม่หยุดแค่นั้นเห็นว่าได้จริงโอนไปอีก หนึ่งหมื่นสองพัน หลังจากนั้นก็โอนอีกโอนอีกโอนอีกซึ่งจริงๆแล้วคุณคณิษฐาเธอก็บอกว่าตั้งใจจะหยุดแล้วนะแต่เหมือนกับว่าทางมิจฉาชีพบอกว่าเนี่ยถ้าไม่โอนปลดล็อกนู่นนี่นั่นจะไม่ได้เงินมันจะไม่สามารถถอนออกจากบัญชีได้
ค่ะ อ๋อ หมายถึงว่าเหมือนแบบ เหมือนเกมใช่ไหมพี่ส้ม แบบว่าภารกิ่จเนี่ยต้องทำให้ครบ
ใช
mission ต่าง ๆ ถึงจะถอนเงินออกมาได้
อ่าถูกต้องทีเนี้ยก็เลยกลายเป็นว่าสุดท้ายมิจฉาชีพบอกว่าคุณคณิษฐาเนี่ยทำผิดกติกาต้องโอนเงินไปอีก สี่หมื่น บาท
โอ้โฮ กลายเป็นว่าผิดกติกาก็ต้องโอนด้วย
สรุปว่าใครกันแน่ที่ได้เงินในเรื่องนี้นะคะทีเนี้ยก็เลยเริ่มเอะใจแล้วนะว่าเอ้ยมันไม่น่าจะใช่แล้วล่ะนะคะทั้งนี้เนี่ยก็มีกลุ่มหน้าม้าคือในกลุ่มเนี่ยมีหน้าม้าออกมาบอกว่าเฮ้ยถ้าสมมติว่าโอนไปรอบนี้ได้จริงแน่นอน
อืมค่ะ
ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะก็เลยตัดสินใจโอนแล้วรู้ไหมเท่าไหร่ไม่ถึงสามชั่วโมงคุณผู้ชม ได้เงินไปกว่าล้านกว่าบาท
ก็คือเสียเงินให้เขาไปนั่นแหละค่ะ ล้านกว่าบาทเลย
ทำงานทั้งปีดิฉันยังไม่ได้ถึงเลยนะ
อือฮึ ใช่ นี่คือเสียไปเยอะมาก ๆ เลยนะคะ
ค่ะ หลังจากที่โอนเงินไปเยอะแล้วเนี่ยสักพักเลยก็มี Facebook ปริศนาเขาทักมาบอกว่าหยุดโอนเงินนะ เพราะว่าคุณเนี่ยกำลังถูกโกง ไม่มีทางได้เงินคืนอย่างแน่นอน และเขาก็บอกว่าไม่สามารถเปิดเผยตัวตนได้นะว่าเขาเป็นใคร แต่เขาอะหวังดีอยากจะมาเตือนนะคะ ทางนี้พอเรื่องราวมันเกิดขึ้นคุณคณิษฐาค่ะ ก็ได้เดินทางไปแจ้งความกับสภ.บางปูนะคะ แต่ทางเจ้าหน้าที่ตำรวจบอกว่ายอดเสียหายสูงเกินไป ไม่รับแจ้งความ
ไม่รับแจ้งความ <chuckles> โอ้ ตาย เป็นอย่างงี้ไป
เอาเอาสักนิดนึงไหมคุณคุณพี่ตำรวจให้เขาได้แจ้งนิดนึงก่อนได้ไหมแล้วก็ไปดำเนินการขั้นตอนต่อไปนะคะทางนี้ทางเจ้าหน้าที่ตำรวจก็ได้มีการแนะนำให้ลงทะเบียนแจ้งความออนไลน์แทนที่จะเป็นการลงบันทึกประจำวันนะคะ
อืม ค่ะ อื้อฮือ ค่ะ
ทางนี้ก็คือทางญาติเจ้าของเงินเนี่ยคือเอาง่ายๆเลยนะเขาเอาเงินของญาติมาลงด้วยก็กลายเป็นว่าทางญาติพี่น้องก็เลยบอกว่าเออก็เห็นใจอยู่นะถูกหลอกแบบนี้ฉะนั้นเนี่ยก็จะให้โอนเงินคืนก็เดือนละ หนึ่งหมื่น บาทละกันเป็นระยะเวลาสิบปี
โอ้โฮ กลายเป็นว่าเล่นแค่วันเดียวเสียไปล้าน นี่ต้องทยอยคืน สิบ ปีเลย
คือมันมาหลายรูปแบบอะบางคนคิดว่ามันไม่มีลิงก์ไงเราก็ปลอดภัยคือ add ไลน์ไปแต่ว่าทางนี้คือมิจฉาชีพอะเขาจะมีวิธีการหลอกล่อที่เยอะมาก
ค่ะ ใช
ซึ่งเราก็ไม่รู้หรอกว่าวันหนึ่งเราจะเป็นหนึ่งในนั้นหรือเปล่า
่ แล้วก็จะมาแบบวิธีไหนอีกนะ เพราะว่ามันเยอะมาก ๆ เลยนะคะพี่ส้ม